สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับเราก็มาดูผลการประชุมและก็คืบหน้าสำหรับวันที่ 4 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานั้นครับว่ามีมติก็ดังต่อไปนี้เลยนะครับว่าสำหรับอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองครับก็คือ 1 ก็คือได้มีการเห็นชอบข้อมูลองค์ประกอบที่ใช้ในการคำนวณราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2564/65 นั่นเองครับและ 2 ก็คือเห็นชอบราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2564/65 ตามเอกสารนี้เลยนั่นเองครับรายละเอียดต่างๆอื่นๆก็เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับว่าแต่ละเขตจะได้เงินเท่าไหร่และแต่ละเขตเขตไหนบ้างที่จะไม่ได้นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาบอกเพิ่มเติมจะได้เข้าใจกันว่าสำหรับอ้อยเบื้องสุดท้ายปี 2564/65 นั้นแต่ละเขตมีส่วนต่างจากราคาอ้อยขั้นต้นที่ 10 CCS ดังต่อไปนี้เลยนะครับในแต่ละเขตนั่นเองครับเขต 1 ก็คือเท่ากับ 83.65 นะครับเขต 2 ก็คือไม่มีคือไม่ได้นั่นเองครับเขต 3 ก็คือได้ 21.39 เขต 4 ก็คือไม่มีเช่นเดียวกันกับเขต 2 นะครับเขต 5 ก็คือ 89.3 เขต 6 ก็คือ 75.69 นั่นเองครับเขต 7 ก็คือ 44.75 นะครับส่วนเขต 9 สุดท้ายนั่นก็คือ 61.24 สำหรับในครั้งนี้เขตที่ได้เยอะสุดก็คือน่าจะเป็นเขต 5 ก็คือ 89.3 นั่นเองครับส่วนโรงงานไหนอยู่ในเขตคำนวณไหนให้พี่น้องดูรายชื่อใต้ตารางอ้อยตรงนี้เลยนะครับก็จะเอาตารางไว้ให้ดูนะครับว่าใครอยู่เขตไหนใครอยู่เขต 1 กับ 2 ที่ใครอยู่เขต 2 และก็เขต 4 ที่ไม่ได้ก็ดูตามรายชื่อโรงงานกันเลยนะครับสำหรับคาดว่าภายในอาทิตย์นี้ทางสน.น่าจะทำหนังสือแจ้งถึงโรงงานเพื่อที่จะขอความร่วมมือส่วนโรงงานไหนจะสำรองจ่ายให้หรือไม่จ่ายให้ก็ไม่มีความผิดอะไรขึ้นอยู่กับโรงงานนั้นๆจะใจดีเห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองเพราะว่าตามระเบียบแล้วต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาถึงจะมีผลบังคับให้โรงงานใช้ จ่ายเงินให้นั่นเองครับทั้งนี้โรงงานก็สามารถที่จะหักเงินที่เราค้างหนี้เก่าในแต่ละโรงงานนั้นด้วยนะครับผมนี่ก็คือความคืบหน้าในการประชุมที่ผ่านมานั่นเองครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับสำหรับราคาอ้อยเบื้องต้นของปี 2565/66 นั้นอย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันอีกต่อไปนั่นเองครับอย่างไรก็ใครอยู่เขตไหนอยู่ไรก็ให้ดูตามตารางที่แนบตรงท้ายนี้นั่นเลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง